มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีสนองความต้องการตามทฤษฎีของมาสโลว์อย่างไรไปรับชมกันเลย ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์คือทฤษฎีทางจิตวิทยา ซึ่งอธิบายความต้องการของมนุษย์ที่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของเราไว้ ห้า ขั้นคือ หนึ่ง ความต้องการพื้นฐานทางด้านกายภาพ เป็นความต้องการเพื่อความอยู่รอดของชีวิต ก็คือปัจจัยสี่ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตัวอย่างเช่น ในมหาวิทยาลัยมีหอพักให้สำหรับนักศึกษาต่างถิ่น มีการแยกชายหญิงชัดเจนเพื่อความปลอดภัย ได้แก่ หอพักท่าทอง ท่าเพชร รัชประภา ประภัสสร ท่าชนะ วิภาวดี และหอพักไชยา ใต้หอพักท่าทองมีห้องพยาบาลให้บริการสำหรับนักศึกษาหอพัก มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ร้านถ่ายเอกสาร และห้อง เอส อาร์ ยู Room สำหรับอ่านหนังสือ และทำงานต่างๆ ค่ะสำหรับหน้าหอพักนักศึกษา มีร้านขายยาที่บริการโดยเภสัชกร มีตู้กดเงินธนาคารที่สามารถกดได้ทุกธนาคารโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของอาหารการกินนั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีศูนย์อาหารที่เป็นจุดขายอาหารมากมายให้เลือก มีทั้งอาหารไทย อาหารมุสลิมที่แยกกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาต่างศาสนาค่ะ มีร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีตลาดนัดในทุกเย็นวันพุธและวันอาทิตย์ มีของอุปโภคบริโภคให้เลือกซื้อกันอย่างถ้วนหน้า รวมทั้งมีจุดบริการอาหารตามตึกคณะต่างๆ และรอบๆมหาลัยก็มีร้านอาหารมากมาย อร่อยๆให้เลือก สะดวกสุดๆกันไปเลยค่ะในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ มหาวิทยาลัยก็ได้ให้ความสำคัญโดยมีการผลิตน้ำดื่มของมหาลัยชื่อว่าน้ำดื่มตราราชพฤกษ์ และยังมีบริการน้ำดื่มตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารเรียน ใต้หอพักนักศึกษา และศูนย์อาหารค่ะในส่วนของความสะอาด บริเวณมหาวิทยาลัยมีจุดบริการถังขยะแยกประเภท เพื่อนำขยะบางส่วนไปรีไซเคิล แถมยังมีกิจกรรมนำขวดพลาสติกไปแลกรางวัลในทุกๆสิ้นเดือน พร้อมลุ้นรับทองคำได้ค่ะ สำหรับนักศึกษาที่เป็นสายกีฬา สายชอบออกกำลังกาย สายรักสุขภาพ มหาวิทยาลัยเรามีสนามกีฬากลางสำหรับวิ่ง และสนามกีฬาต่างๆ อาทิเช่น สนามวอลเลย์บอล สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล และยังมี เอส ไอ ยู Fitness ที่ให้บริการเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สองทุ่มในทุกๆวันค่ะ โดยมีค่าบริการเพียงแค่ สิบ บาทต่อครั้งค่ะ อีโคคาร์ ในมหาวิทยาลัยมีให้บริการแก่นักศึกษา โดยจะมีจุดรอรถตามตึกต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักศึกษา อีกทั้งประหยัดน้ำมันและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ หอสมุดวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีหนังสือฟรีมากมายให้แก่นักศึกษาได้อ่าน และยืมกลับไปอ่านหาความรู้ ทำรายงาน ทำวิจัย และภายในนะคะ มีบริการคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษาได้ใช้กันฟรีด้วยค่ะ ในแต่ละบริเวณตึกอาคารจะมีจุดบริการจอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัย รวมทั้งในบริเวณหอพักนักศึกษาด้วยค่ะ ในแต่ละตึกของคณะต่างๆ จะมีลิฟต์บริการให้แก่นักศึกษา ครูอาจารย์ และบุคลากรต่างๆ ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีห้องเรียนที่ทันสมัย มีแอร์ โต๊ะ เก้าอี้ที่มีคุณภาพ มีคอมพิวเตอร์ ไมค์ โปรเจคเตอร์ และกระดานสำหรับเขียนของอาจารย์ผู้สอนค่ะ ตึกอาคารเรียนของคณะต่างๆ จะมีห้องน้ำให้บริการในทุกชั้น และให้ความสำคัญแก่ผู้พิการ มีบริการห้องน้ำผู้พิการให้ค่ะ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จะมีการให้บริการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยแก่นักศึกษา ครูอาจารย์ในการเรียนการสอนค่ะ ในตึกคณะต่างๆ จะมีเบรลล์บล็อกตามทางเดินต่างๆ รวมถึงมีอักษรเบรลล์ในลิฟต์ เพื่อให้บริการแก่นักศึกษาที่พิการทางสายตา ในส่วนของห้องพยาบาลในมหาวิทยาลัย จะมีบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และจะมีคุณหมอมาตรวจเช็คสุขภาพทุกวันเวลา สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายโมง รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ จะมีบริการปฐมพยาบาลจากคณะพยาบาลด้วยค่ะ สภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจะมีความร่มรื่น มีหลังคากันร้อน มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้นั่งชมวิวกันสบายๆไปเลยค่ะ ขั้นที่สอง ความปลอดภัยและความมั่นคง เป็นความต้องการความมั่นคงและความปลอดภัยของชีวิต ตัวอย่างเช่น จะมีทางม้าลายข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยให้แก่นักศึกษา มีกล้องวงจรปิดทุกอาคารและหอพักต่างๆ มีการสแกนลายนิ้วมือก่อนเข้าหอพัก รวมทั้งการสแกน คิว อาร์ Code ก่อนเข้าหอสมุด เพื่อป้องกันความปลอดภัยจากบุคคลภายนอกค่ะ มีชุดอุปกรณ์ดับเพลิงให้บริการในแต่ละอาคาร และมีบันไดหนีไฟสำหรับหอพักนักศึกษาค่ะ มีสถานีตำรวจของมหาวิทยาลัย มีพี่ตำรวจคอยให้บริการการจราจรในตอนเช้า มีพี่ยามให้ความปลอดภัยที่ประตู มีเวลาเข้าออกที่ชัดเจน มีศูนย์ภัยพิบัติและกู้ภัยค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีการรณรงค์ลดโรคต่างๆ อาทิเช่น ป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงระบาดหนักที่ผ่านมาค่ะ ในขั้นที่สาม ความรัก การเป็นเจ้าของ เป็นความต้องการทางด้านสังคม การเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมปีนหน้าผาจำลองของคณะวิทยาศาสตร์สาขาการจัดการภัยพิบัติค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมในหอประชุมวชิราลงกรณ์ เพื่อรับชมบูธนิทรรศการของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ในช่วงต้นเทอมแรกหรือปลายเดือนพฤษภาคม น้องๆปีหนึ่งมีกิจกรรมรับน้อง สานสัมพันธ์น้องพี่ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับรุ่นพี่ปีสองและปีสาม ทั้งของคณะและมหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัย อาจารย์ได้ให้นักศึกษาได้ไปทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุในมูลนิธิเมตตาธรรม และได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์ สกรีนเสื้อ ของคณะครุศาสตร์ สาขาศิลปะ ในเวลาที่ผ่านมาค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมราชพฤกษ์เกม เช่น การเป็นตัวแทนในการขึ้นสแตนด์เชียร์ในวันราชพฤกษ์เกม ในขั้นที่สาม มหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย โดยการจัดตั้งชมรมต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าร่วมการทำกิจกรรม ตัวอย่างเช่น ชมรมอิสลาม ชมรม To be Number One ชมรมศิลปะการต่อสู้ ชมรมจิตอาสา เป็นต้นค่ะ ขั้นที่สี่ ความเคารพ คือความต้องการความรักและการยอมรับ มีความมั่นใจในตนเอง และมีเกียรติ ตัวอย่างเช่น การเป็นตัวแทนของสาขาคณิตศาสตร์ เพื่อไปแข่งดาวเดือนของคณะครุศาสตร์ในวันที่ สิบ กันยายน เป็นตัวแทนกิจกรรมกีฬาฟ้าขาวเกม กีฬาราชพฤกษ์เกมในกีฬาต่างๆ เช่น กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาตะกร้อ เป็นต้นค่ะ เป็นตัวแทนผู้นำพิธีกรในการจัดกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุในมูลนิธิเมตตาธรรม และที่สำคัญนะคะ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีความเป็นผู้นำในการทำกิจกรรม และสามารถเป็นที่ปรึกษาให้แก่ผู้อื่นๆได้ค่ะ และในขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้า การบรรลุความหมาย คือเป็นความต้องการขั้นสูงสุดของมนุษย์ที่ต้องการความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตตนเอง ตัวอย่างเช่น ชีวิตของนักศึกษาของพวกเรา สาขาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ ที่จะสามารถสำเร็จเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ มีความสมบูรณ์ของชีวิต เปรียบกับชีวิตมหาลัยก็คือ ในอนาคตของพวกเราจะเป็นบัณฑิตจบปริญญาบัตรในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ